หนึ่งสองเมั่วและเอาใหม่เอาใหม่โอ้ตั้งใจเลยครับอ่ะเดินอ่ะเต็มตัวดูนูน่นดูนูนนะ่น่ะเดินสอง Họ chỉ yêu những người nào có để anh có. Chúng những người giàu có,

มันไม่ได้นะพอไม่ได้ปุ๊บมันไม่ได้มันติดขัดไปหมดเลยเอาใหม่ครับเริ่มใหม่เริ่มใหม่ทำยังไงเริ่มใหม่เริ่มใหม่เนี่ยเขาผิดปุ๊บนะเวลาอัดเนี่ยเวลาเขาอัดในคอร์ดเนี่ยถ้าผิดแล้วมันก็โอ้โหอัดหลายเที่ยวเลยอย่ามาได้เพราะว่าแค่แคความตั้งใจอยู่ที่หนูว่าต้องตั้งใจเอาใหม่เอาใหม่มันมันทำอาเคแด้เเนี่ย